คนวันจันทร์ ดวงรายสัปดาห์ของคนเกิดวันจันทร์ตั้งแต่วันที่ 21 ถึง 27 กรกฎาคม 2567 นะคะนะ สิ่งดีๆน้อมรับเอาไว้อะไรไม่ดีวางไว้เดี๋ยวมาจุนอ่ำไปทิ้งเองนะคะนะไม่ต้องเก็บไปคิดเพราะว่านี่พลังงานโดยรวมหรือแรนดอมนั่นเองนะคะ ขอดูเจ้าชะตาคนเกิดวันจันทร์หน่อยค่ะ ฮึบ โอ้โหชาววันจันทร์ ขอเสียงกระดิ่งเงินรับไหมคะ ชาววันจันทร์มีกี่คนคะตรงนี้น้อมรับเอาไว้ค่ะเงินก้อนใหญ่ๆเลย สีทอง ไพ่แห่งโชคลาภ ไพ่แห่งเงิน รับหรือจ่ายล่ะประชุนนั่นน่ะสิ <laughs> เหมือนกับรอคอยคิดว่าเอ๊เงินก้อนที่หวัง เงินก้อนที่รอจะได้ไหมนะฮึบ ได้นะ ได้นะ ถามว่าได้ไหมได้ มีโชคไหมมีนะคะมีโชคได้โชคจากฟ้าขอเกิดวันจันทร์ด้วยคนได้ไหมคะ <laughs> ขอเกิดวันจันทร์ได้ไหมคะวันศุกร์อยู่เป็นเพื่อนหมอจูนเลยนะคะ <laughs> หมอจูนนานเลยนะ ไหนดูสิคะ แหมบริวารนี่นะ แหมมีแต่คนเรื่องเยอะปัญหาเยอะจังเลยนะคะนะ ไหนดูซิ อะไรยังไงจ๊ะ ฮึบ โอ้โห ก่อนที่จะได้นี่นะชาววันจันทร์อาทิตย์นี้ต้องผ่านบทพิสูจน์ไปก่อนนะจ๊ะนะ อาทิตย์นี้มันยังไม่ถึงวันโชคลาภสิใช่ไหม นะคะอาจจะก่อนที่จะได้โชคลาภเนี่ยอย่าพึ่งนะโอ้ยเดี๋ยวฉันจะได้เงินแล้วฉันใช้แล้วยังไม่ใช่นะจ๊ะที่รักเขาบอกว่าอาทิตย์นี้พยายามรัดเข็มขัดไว้ก่อนนะจ๊ะที่รักนะเงินก้อนที่รอถามว่าได้ไหม มีเกณฑ์จะได้แต่บอกเลยนะว่าได้ไม่เต็มนะคะนะแต่ก็เกินครึ่งกันแล้วกันนะ ฮึบ มา ในเรื่องการงานชาววันจันทร์จ๋าในเรื่องของการงานบางท่าน งานเยอะปัญหาเยอะมากๆเลยอยากจะหันหลังอยากจะหนีไปบวชอยากจะปลีกวิเวกจะหนีเข้าป่าแล้วงานเยอะจังเลยงานหนักจังเลยอะไรประมาณนี้ ในบางท่านกำลังคิดอยู่ใช่ไหมเดี๋ยวเถอะเดี๋ยวพอฉันได้โบนัส สิ้นปีแล้วเนี่ยเดี๋ยวฉันจะไปละบายบายอะไรอย่างนี้มีไหมคะเขามีเกณฑ์แบบนี้นะมีเกณฑ์แบบนี้นะ สำหรับคนที่รองานคนที่รองานอาจจะ ได้รับความช่วยเหลือจากใครคนหนึ่งคนที่สนิทหรืออะไรอย่างนี้นะคะนะ ก็อาจจะได้งานนะคะมีเกณฑ์ได้นะคะนะ การเงิน อย่างที่ว่าชาววันจันทร์ รอเงินก้อนก้อนหนึ่ง เหมือนมีเกณฑ์ว่าจะได้เงินก้อนหนึ่งแต่ไม่แน่ใจเลื่อนมาหลายครั้งแล้วหมอจูนไม่รู้จะได้ไหมได้ไหมคะเขาบอกว่ามีเกณฑ์ได้แต่ อาจจะได้ไม่เต็ม นะคะ หมอจูนจะไปขอความช่วยเหลือเรื่องเงินคนนั้นคนนี้ค่ะเขามีเกณฑ์จะช่วยไหมช่วยนะคะแต่ว่าเราขอความช่วยเหลือเขา10 บาทเขาอาจจะช่วยสัก6 บาทนะคะหมอจูนบอกอย่างนี้เนาะ นะคะ ในบางท่านกำลังจะมีการยื่นกู้เพื่อซื้อบ้าน ในบางท่านอาจจะกำลังจะมีการซื้อบ้านใหม่ซื้อบ้านเป็นของตัวเองนะคะก็เลยแบบว่าโอ้หมอจูนเอาไปดาวบ้านหมดเลยอะหมอจูนเงินก้อนเบ้อเร่อเลยอะไรอย่างนี้ไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไรเราก็อดออมเอานิดนึงนะคะเพื่อที่จะได้อสังหาหรือสินทรัพย์ทรัพย์สินชิ้นใหญ่ขึ้นมาในชีวิตมีอะไรเป็นของตัวเองนะคะบางทีคนเรานะถ้าไม่มีหนี้สินถ้าไม่ผ่อนของมันจะไม่ขยันความอดออมมันจะไม่มามองกลับด้านนะคะที่รักนะมองกลับด้านนะ มันเหมือนว่ามีเกณฑ์จะได้อะไรใหม่ๆเข้ามาบางคนจะซื้อรถบางคนจะซื้อบ้านนะคะเนาะ มีเกณฑ์ค่าใช้จ่ายในด้านนี้นะ ความรักใครกำลังที่จะเริ่มต้นใหม่หรือเปล่าคะมีพลังงานหลายพลังงานพลังงานหนึ่งในนั้น เหมือนกำลังจะสร้างบ้านแปลงเรือนอยู่กับคนรักกำลังจะหาซื้อบ้านอยู่ด้วยกันบางคนกำลังจะซื้อรถร่วมกันมีเกณฑ์ว่าเงินก้อนจะออกจากมือใช่ไหมคะ ออกจากมือเพื่อที่จะได้ทรัพย์สินหรืออสังหาริมทรัพย์ชิ้นโตมานะคะนะกำลังจะยื่นกู้เลยค่ะหมอจูนกำลังจะชวนแฟนซื้อบ้านกำลังจะชวนแฟนซื้อรถนะคะมีพลังงานนี้นะ คนโสดล่ะคะหมอจูนคนโสดเหรอ คนโสดนี่ก็สามารถคุยได้นะ คุยได้นะแต่หมอจูนเตือนไว้นิดนึง เตือนไว้นิดนึงนะคะคนโสดระวังโดนภาคลองใจนะคะโดนภาคลองใจคนที่เข้ามา อาจจะลองใจว่าเขาไม่มีตังค์นะอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็อย่าไปเชื่อเขานะคะแต่ก็อย่าไปแบบอุ๊ยพูดอย่างเงี้ยต้องมีตังค์แน่ๆเลย เวลาจะบอกอะไรได้หลายๆอย่างนะคะที่รักนะ เวลาจะบอกได้หลายๆอย่างนะ แต่ว่าให้สืบนิดนึงมีบางพลังงานกำลังจะตกล่องป่องชิ้นคบหากันแต่งงานแต่งการกันในบางพลังงานระวังจะเจอคนมีคู่หรือเขาไม่โสดเป็นรักแทรกรักซ้อนนะคะมี 2-3 พลังงานเนาะ นะ งานเงินความรักสุขภาพโชคลาภโชคลาภมีโชคนะชาววันจันทร์มีโชคจริงๆค่ะ มีเหรอหมอจูนไม่เคยได้เลยหมอจูนไม่รู้จะซื้ออะไรไม่รู้จะเอามาจากไหนเลขอะไร อย่าไปกังขามันจะเป็นการขัดโชคขัดลาภนะคะที่รักนะ ก็ เขาบอกว่าสื่อนำโชคเนี่ย ได้แก่ เลขจาก งานขาวดำรถที่เสียแล้วไปซ่อมมานั่นคือสื่อนำโชคทะเบียนบ้าน นะคะทะเบียนบ้าน คือ สื่อนำโชคนะคนวันจันทร์ใครที่มีบ้านเป็นของตัวเองก็ลองตรวจสอบบ้านหน่อยนะคะช่วงนี้อาจจะมีแมลงอะไรเข้าบ้านปลวกขึ้นบ้านนะคะนะมีพลังงานแบบนี้นะคะนะตรวจตราบ้านช่องหน่อยนะ เลขหน้าไพ่นะคะเลขหน้าไพ่ได้แก่ 6 0 2 1 3 4 สีเหลืองทองสีเทา สีฟ้าคือสีนำโชคของชาววันจันทร์นะคะ เอ๊ะสุขภาพหมอจูนลืมใช่ไหม <laughs> ชาววันจันทร์ลืมสุขภาพระวังอวัยวะทรงกลมปวดหัว ปวดข้อศอก ข้อมือ นะคะแล้วก็ระวังเจ็บขาโดยเฉพาะขาซ้ายผมร่วงมากเป็นพิเศษช่วงนี้นะคะ ระวังจะได้ เขาเรียกว่าอะไรนะจะได้รับข่าวคน จากไปนะคะคนที่สนิทหรือคนรู้จักกันเนี่ยเสียหรือจากไปยังไม่มีวันกลับอะไรอย่างนี้นะคะอาจจะได้รับข่าวงานขาวดำอะไรอย่างเงี้ยในบางท่านอาจจะมีเกณฑ์ได้รับเงินจาก การจากไปของใครบางคนนะคะมีเกณฑ์ได้รับแบบนี้นะคะเงินนะถ้าไม่มีโชคก็จะได้รับเงินจากการสูญเสียจากใครบางคนนะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ถูกโฉลกกับชาววันจันทร์อาทิตย์นี้ ปู่ท้าวเวสสุวรรณ โอ้ องค์เดียวเลยนะคะขึ้นมาเด่นๆเลยองค์ปู่ท้าวเวสสุวรรณคือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ถูกโฉลกกับชาววันจันทร์อาทิตย์นี้นะคะ